เสียบอะแดปเตอร์และกดปุ่มรีเซ็ต สิบ วินาที จากนั้นเข้าเว็บเบราว์เซอร์พิมพ์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ตั้งค่ารหัสผ่าน ตรง ดี เอช ซี พี Type ให้เปลี่ยนเป็นอันที่สองนะคะ เปลี่ยนเวลาใหม่ แล้วก็เซฟเลยค่ะ จากนั้นมากดที่ Wireless และเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi เลยค่ะ Wireless Channel ให้เราเลือกเป็นอันแรกเลยนะคะ แล้วก็เซฟเลยค่ะ จากนั้นมาคลิกที่ Wireless Security เลยค่ะ ตรงนี้ก็ให้เลือกเป็น ดับเบิลยู พี เอ ทู Personal ค่ะ ทำการเซฟเลยค่ะ ต่อมาให้เราตั้งค่ารหัสผ่านที่เราจะใช้ค่ะ กดเซฟค่ะ จากนั้นมาหน้า Setup ค่ะ ให้เรากดที่ Apply จากนั้นรอสักครู่ค่ะ ระบบจะทำการโหลด เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วปิดหน้าต่างลงค่ะ แล้วมาเลือกเน็ตที่เราทำการตั้งค่าไว้เลย แล้วเราก็ใส่รหัสที่เราตั้งค่าลงไปค่ะ เมื่อ Connect เสร็จแล้วให้เราเข้ามาที่ Chrome ค่ะ จากนั้นพิมพ์ สิบจุดสี่จุดสองจุดหนึ่ง จากนั้นก็จะเข้ามาหน้าเว็บแล้วกรอกรหัสประจำตัวของเราค่ะ เพื่อที่จะเข้าใช้ Wi-Fi ค่ะ ทำการเชื่อมอินเทอร์เน็ตเสร็จสิ้นค่ะ ทำการเข้า YouTube เพื่อตรวจสอบอินเทอร์เน็ต เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ